คันจริงกระบะ Toyota REVO PreRunner Double Cab สองจุดสี่ Entry เกียร์ธรรมดา แปดแสนหนึ่งหมื่น บาท วันนี้แอดมินพามาที่โชว์รูม Toyota TBN สาขาสุวรรณภูมิ-ลาดกระบัง ตัวที่เราที่จะพาไปดูนี้นะครับก็คือ Hilux Revo Double Cab PreRunner สองจุดสี่ Entry เกียร์ธรรมดาราคาจาก Eco Sticker นี่ครับ แปดแสนหนึ่งหมื่น บาท ซึ่งเป็นราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าในเว็บเขาจะแจ้งราคาไว้ที่ แปดแสนเจ็ดพัน บาท ก็ถือเป็นรถยนต์รุ่นทำเงินของโชว์รูมเหมือนกัน เพราะอย่างน้อยเป็นกระบะสี่ประตูที่มีราคาหลายคนพอเอื้อมกันได้ครับ สำหรับไฮไลท์สำคัญของ Revo Double Cab PreRunner สองจุดสี่ Entry เกียร์ธรรมดาคันนี้ ก็คือความเปลี่ยนแปลงด้านงานวิศวกรรมบางอย่าง และเพิ่มเติมด้วยออปชันที่ทำให้รู้สึกว่าคุ้มค่าเงินมากขึ้น ความเปลี่ยนแปลงภายนอกก็จะเห็นได้ชัดเลยก็คือ การเปลี่ยนแปลงรายละเอียดกระจังหน้าใหม่ หากใครดูไม่ออกว่า สองพันยี่สิบ Revo แตกต่างจาก Revo รุ่นก่อนอย่างไร ก็จงดูที่ขอบกระจังหน้าตัวใหม่มันจะหนาๆ กินเนื้อที่ฝากระโปรงหน้ามากขึ้นเล็กน้อยนั่นเองครับ แต่ถ้าใครที่คาดหวังความหรูหราของไฟหน้าอาจจะต้องขอแสดงความเสียใจด้วย เพราะว่ามันเป็นเกรด สองจุดสี่ Entry จึงได้ไฟหน้าไฮโลเจนแบบ Multi Reflector แต่ก็ได้ไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding มาให้ด้วยนะครับ สำหรับอุปกรณ์มาตรฐานตัวรถมีดังต่อไปนี้ กระจังหน้าสีดำและเทาเมทัลลิก มือเปิดประตูโครเมียม กระจกมองข้างโครเมียมปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว ล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ภายในสีดำ เบาะผ้าสีดำ กุญแจรีโมทแบบ Jackknife Key พวงมาลัยและหัวเกียร์หุ้มหนัง พร้อมสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงโทรศัพท์ และจอสี ที เอฟ ที เอ็ม ไอ ดี ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ถุงลมนิรภัย สาม ตำแหน่ง ไฮไลท์เด่นของรถมันก็คือการติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ ไม่มีระบบปฏิบัติการอะไรซับซ้อน เพราะเป็นเฟิร์มแวร์ที่ Toyota จ้างบริษัทซอฟต์แวร์ outsource มาพัฒนาเอง โดยหน้าจอสำหรับตัวนี้เป็นหน้าจอมาตรฐานในตัวกระบะตอนเดี่ยวและ Smart Cab ไม่มีอะไรซับซ้อนมากนัก รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธและรวมถึงการเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ให้เป็นมาตรฐาน ในเว็บเขายังระบุอีกด้วยว่ามันสามารถรองรับการเชื่อมต่อ T-Connect ได้ด้วย เพียงแต่ฟังก์ชันการใช้งานของมันจะเท่ากับตัวท็อปหรือไม่ เดี๋ยวคงมีการพิสูจน์กันครับ และไฮไลท์เด่นอีกประการก็คือ การปรับลดแหนบจาก ห้า ชั้นเป็นแบบ สาม ชั้นแทน ที่ Toyota เคลมว่าช่วยเพิ่มความนุ่มนวลของช่วงล่างได้ สำหรับอุปกรณ์อื่นๆก็มีพอประมาณได้แก่ ช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้ากระแสตรง ดี ซี สิบสอง โวลต์ สอง ตำแหน่ง สวิตช์เลือกโหมดการขับขี่ Eco Power ของระบบเกียร์ธรรมดาครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ